สวัสดีค่ะ นี่คือบันทึกเสียงของคนคนหนึ่งที่กำลังพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยวิธีที่ง่ายที่สุดเท่าที่จะนึกออก แค่วันละสิบนาที กับคลิปออกกำลัง ไม่มีแผนใหญ่ มีแค่นิสัยเดิมๆ ที่อยากจะค่อยๆเปลี่ยนทีละวัน วันละนิด แบบที่เหนื่อยนิดๆ แต่ใจฟูวันนี้เป็นวันที่เก้าแล้ว ใกล้จะครบสิบวันแรกของเราแล้วนะ ไวเหมือนกันเนอะ บางวันรู้สึกเหมือนเพิ่งเริ่ม บางวันก็รู้สึกว่าเย้ฉันทำมาถึงตรงนี้แล้วหรอ วันนี้ก็รู้สึกว่าไวเหมือนกันนะ มีสิ่งหนึ่งที่เราเริ่มสังเกตได้ชัดเลยในช่วงนี้คือร่างกายเริ่มไว้ใจเราแล้วค่ะ ตอนแรกๆร่างกายของเราต่อต้านมากเลย จะลุกจากเตียง เปลี่ยนชุด หรือจะเปิดคลิปออกกำลังกายสั้นๆ โห เลือกคลิปอยู่ต้องนาน ก็รู้สึกไม่อยากทำไปหมด แค่คิดก็เหนื่อยแล้วอะ แต่พอเราทำต่อเนื่องแบบไม่บังคับตัวเอง อยู่ดีๆก็เหมือนร่างกายมันเริ่มยอมขยับง่ายขึ้นนิดนึง ไม่ได้ถึงขั้นกระโดดโลดเต้นหรือดีใจที่จะได้ทำนะคะ แต่แค่นั่งแล้วยืดแขนหายใจลึกๆ มันก็ง่ายกว่าวันก่อนๆแล้ว เหมือนร่างกายของเราเริ่มรู้แล้วว่า อืม ใจเราไม่ได้จะเร่งอะไรหรอกไม่ได้จะบังคับให้ตัวเองต้องวิ่ง หรือลดน้ำหนักทันที เราแค่อยากขยับไปด้วยกัน เบาๆ พอที่จะไหวในวันนี้ และนี่คือช่วงเวลาที่มีความรู้สึกต่อต้าน เริ่มเปลี่ยนเป็นความร่วมมือ มันไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะง่ายขึ้นนะคะ แต่เราเริ่มชินกับความยากขึ้นนิดนึงแล้วหลายๆครั้งเราพยายามบังคับตัวเองให้ต้องทำเพื่อให้อยู่ในวินัย แต่พอเราเปลี่ยนเป็นการฟังตัวเอง ความสัมพันธ์ระหว่างใจกับกายมันก็ค่อยๆดีขึ้น ไม่ต้องเข้ากันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ขอแค่มันเดินไปในจังหวะเดียวกัน แค่นั้นเลยค่ะ วันนี้เราไม่ได้ฝืน ไม่ได้ต้องทำเยอะแต่ขยับอย่างเข้าใจตัวเองค่ะ คือบางคลิปขอยอมรับเลยค่ะ เหมือนที่เราเคยได้พูดไปเมื่อวาน เราอาจจะไม่จำเป็นต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกครั้งที่เราทำ แต่อย่างน้อยเรายังทำอยู่ค่ะ การทำสิ่งนี้ เราเชื่อว่ามันจะเป็นการเพิ่มวินัยและเป็นการสร้างนิสัยได้จริงๆนะคะ และที่สำคัญทำให้ใจของเราเบาขึ้น ประมาณว่าเรารู้สึกว่าเราเองก็ทำได้เหมือนกันนะ บางครั้งสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่ว่าเราจะต้องออกกำลังกายได้กี่นาที หรือจะเบิร์นได้เท่าไหร่ แต่มันคือความรู้สึกที่ว่าวันนี้เราอยากอยู่กับตัวเองแบบใจดีค่ะ ขอบคุณร่างกายที่ยังอยู่กับเรา ขอบคุณใจเราที่ไม่เร่ง แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ยังเดินไปด้วยกันตรงนี้ พรุ่งนี้เราเจอกันใหม่นะคะ เราจะยังขยับแบบไม่ต้องรีบ แค่ให้ใจเบาขึ้นอีกนิด ก็เพียงพอแล้วค่ะ